สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพ มื้อนี้สีมาให้เบิ่งผลงาน ที่ว่าเสียบกิ่งลาวดี เสียบยอดกิ่งลาวดี เสียบยอดกิ่งลาวดี สีชมพูพ่วงลอย เสียบไป อันนี้กิ่งเสียบที่แรก ก็ติดแล้วดีแล้ว เนี่ยกิ่งพวกเสียบที่แรกก็ดีแล้วติดแล้ว แต่แผลมันก็ติดแล้ว แผลมันก็ติดแล้ว มื้อนี้สิลองปาดให้เบิ่งแต่ปาดแล้วถ้ามันสิทางอีกก็ต้องมัดไว้อีกครับ แต่กิ่งนี่ครับเฮ็ดที่หลังอ่ะ เฮ็ดที่หลัง เฮ็ดที่หลัง เฮ็ดแล้วพอดีฝนตกหนักมันก็เลยตาย เอาปาดให้เบิ่งแน่ ปาดขึ้นมาเทื่อเล็กเทื่อน้อย แล้วก็สิปาดให้เบิ่ง ติดก็คือติดตายก็คือตายครับ การว่าเฮาเสียบกิ่งไม้บ่แม่น 100% ครับ มันก็มีตายมีได้มีเสีย เนี่ยหมายความว่าในนี่3กิ่ง ก็เสียไปกิ่งหนึ่ง ปาดออกเลยแบบบ่ปานี่ปาใสเลยเพราะว่ามันสิถิ่มอยู่แล้ว แน่พอเสียบแล้ว น้ำมันสิเข้าแผลมันก็เลยเน่าเลยครับเนี่ยเน่า เน่าเลยครับเกิดเชื้อราดำแล้วก็เน่าเน่าตายเลย เนี่ยเกิดเชื้อราดำก็เน่าตายเลย เนี่ยทั้งที่เฮ็ดคือกันครับ มันก็ยังมีได้มีเสีย นี่เฮ็ดคือกันครับตัวนี้แหละแต่ตัวนี้ติดสวยงาม แล้วก็สิปาดให้เบิ่งอีก ปาดให้เบิ่งอีกดูนี่ในแผลเนี่ย มันคือเน่ามันคือตายสิปาดตามเบิ่ง ถ้าหมายความว่ามันยังพอสิใช้ได้ก็สิเสียบอีก โอ้เน่า โอ้เน่า โอ้ยเน่าลงมาตายลงมาเบิดแล้วครับ ตายลงมาเบิดแล้ว โอ้ยตายลงมาเบิดแล้ว
มันตายแล้วก็บ่เสียบแล้วบ่
มันตายก็บ่เสียบแล้ว แล้วเมื่อมันตายแล้วบ่เสียบแล้วอันนี้เด้ที่ตัดมาเนี่ย
ทิ่มไปเลยมันยังหลายอยู่ที่เจ้าเสียบไว้น่ะ
มันก็บ่ยากแหล้วที่มันตัดมาเนี่ยนี่แล้วก็ดี
เดี๋ยวข้อยก็ไปเสียบอันนั้นไว้มันก็คืนจั่งมาตัดเสียบใหม่
ไปเสียบไว้ไสเสียบไว้นี่ก็ได้ แล้วเอามือแย่ๆลงไปนี่เสียบลงนี่ก็ได้นะ เสียบไว้นี่ก็คืน